จำได้ไหมในหน่วยที่แล้วมาเดี๋ยวอ่ะ อันนี้เราจบหน่วยไปแล้วเนาะนะครับนะเกี่ยวกับเรื่อง ทิศ นะครับนะสัญลักษณ์ต่างๆมาตราส่วนต่างๆในแผนที่นะครับนะยังพอจำได้ไหมนะครับนะ มาตราส่วนนะพอจำได้ไหม นะยากไหมมันมีแค่สูตรเฉยๆนะมาตราส่วนถามก่อนว่ามันมีกี่แบบมีกี่ประเภท
สาม
ฮะ
สาม
ได้ยินเขาข่าวว่าสามสามใครตอบมาสิ
หนู
เหมือนเหมือนมีอะไรมากระซิบหูกูเมื่อกี้สามสามสามอะตอบแบบไม่เต็มคำนะครับผม ยังเลยครับ เอา เหมือนมีพายซิบบอกสามสามเมื่อกี้ใครใครตอบนะ
สามค่ะ
อ่าสามแล้วอ่าตอบสามนะลองบอกดิประเภทที่หนึ่งคืออะไร
จำไม่ได้
อ่ามาตราส่วนมีอยู่สามแบบใช่ไหม
มาตราส่วนคำพูด
เออคำพูด
รูปภาพ
รูปภาพ
เศษส่วน
แบบเศษส่วนนะครับนะแบบเศษส่วนหรืออัตราส่วนเนาะนะครับนะเอาง่ายๆถ้าเป็นคำพูดมันก็เป็นคำพูดบอกเนาะนะครับนะถ้าเป็น รูปภาพมันก็มีแผนมีรูปภาพให้ดูเนาะเป็นคล้ายๆกับแท่งๆนะครับเนาะเอามาเปรียบเทียบนะครับนะเป็นเซนติเมตรแล้วก็ให้เราเอาไปไปทาบดูไปเปรียบเทียบดูเนาะแต่ไอ้ที่มันต้องคิดคำนวณหน่อยก็คือเป็น มาตราส่วนแบบเศษส่วนใช่ไหมนะครับเนาะมันก็จะมีสูตรอยู่ใช่ไหมครับเนาะแต่จริงๆมันยากไหม จริงๆถ้าเรารู้ทำบ่อยๆนะไม่ยากหรอกจริงๆนะครับเนาะแค่เอาไปคูณกันใช่ไหมนะครับ แต่เวลาสูตรเนี่ยมัน เราดูสูตรปุ๊บอาจจะงงใช่ไหมแต่ทำจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวแหละหลับตาทำทำได้ใช่ไหมครับลูกใช่ไหมล่ะ สมมุติเอามันสองเซนอย่างเงี้ย สองเซนติเมตรอย่างเงี้ยครับเนาะ แล้ว มาตราส่วนเขาให้มาหนึ่งต่อห้าหมื่นอย่างเงี้ยเอาเท่ากับกี่กิโลสองเซนนะ ก็เอาแค่สองเซนนะไปคูณกับอะไรนะ ห้าหมื่นเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งแสนหนึ่งแสนเซนติเมตรมาเปรียบเทียบเป็นกิโลเท่ากับกิโลหนึ่งกิโลเงี้ยยากไหมล่ะไม่ยากเห็นไหม
พูดหรือตอบรัก
แต่ถ้ามันมีอย่างเช่นถ้า ถ้าเธอคิดออกมามันเป็นทศนิยมอะแสดงว่าเราวัดมันเป็น ทศนิยมใช่ไหมล่ะก็เลยอาจจะซับซ้อนนิดนึงเวลาคิดนะครับนะแต่จริงไม่ยากครับนะ เราปัดตัวเลขกลมๆมาเลยคิดง่ายแล้วสูตรมันคืออะไรสูตรมันนะ สูตรมันว่าไง
มาตราส่วนเท่ากับ
มาตราส่วน
เท่ากับ
เท่ากับ
ระยะทางในแผนที่หารระยะทางจริง
ระยะทางในแผนที่ เออหารระยะจริงครับนะ สูตรมีแค่นี้แหละแต่มันก็กลับไปกลับมาเวลาทำนะครับเนาะนะครับนะบางทีเขาถามจากกิโลอยากรู้ว่ามันเป็นกี่เซนอย่างเงี้ยก็ทำส่วนกับก็ทำย้อนกลับนั่นเองนะครับนะจริงไม่ยากครับเนาะอันนี้คือเรื่องมาตราส่วนนะครับนะ เรื่องทิศเนี่ยยากไหมทิศอะ เรื่องทิศยากไหม ทิศ มันก็มีทิศมีมุมใช่ไหมที่กูบอกไปใช่ไหมครับทิศก็มีง่ายๆสี่ทิศมีอะไรบ้างอะง่ายๆเลยอ่ะพื้นฐานสี่ทิศเลยมีทิศอะไรบ้าง
เหนือใต้
เหนือใต้ออกตก
ออก
ถ้าแบ่งได้ไหมเป็นแปดได้ไหม
ได้
แบ่งเป็นแปดอย่างเช่นอะไรอ่ะ
ตะวันออก
ตะวันออก
เออตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียง
ใต้
ใต้ตะวันตกเฉียง
เหนือ
ตะวันตกเฉียงใต้เงี้ยแล้วก็มีการอ่านอะไรนะอ่านมุมใช่ไหมมีสองแบบอ่านมุมนั้นที่เขาสอนไป
ใต้
เรื่องไม่ถูก
นะ
อาซิมุท
เอออาซิมุทอาซิมุทนี่อ่านแบบไหน
สามสิบ
เออตามเข็มนาฬิกามันได้กี่องศาก็ว่าไปใช่ไหมมุมอะซิมุทเนี่ยมีตั้งแต่ศูนย์จนถึงเท่าไหร่
ร้อยแปดสามร้อยหกสิบ
สามร้อย
เออสามร้อยหกสิบองศาเธอก็อ่านตามเข็มนาฬิกาไปเลยยึดทิศอะไรเป็นหลัก
ยึดเหนือ
ยึดเหนือเป็นหลักถ้าแบริ่งล่ะ
เหนือใต้
เออยึดเหนือใต้เป็นหลักแล้วเวลาอ่านอ่านยังไงล่ะ
เราดูความสูงไง
อ่านตาม
ถ้าถ้าเหนืออ่านยังไงเหนือยึดเหนือเป็นหลักอ่านยังไง
ความสูง ตาม
ถ้าอันนี้ทิศเหนือใช่ไหมอ่าน
ตามเข็มนาฬิกา
ก็อ่านอย่างนี้ไงไปได้สองทางไงมันจะไปได้สองทางก็คือทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกเวลาอ่านก็อ่านลงมาอย่างเงี้ยอ่านนะครับนะ ถ้าใต้เราอ่านยังไงก็อ่านขึ้นไปไงนะครับนะแล้วถามว่าอะซิมุทเนี่ย มันมีศูนย์จนถึงสามร้อยสิบองศาไหมแล้วแบริ่งล่ะกี่องศา
ตรงกลาง เก้าสิบ
ศูนย์จนถึงเท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบแค่นี้ครับเนาะจริงๆไม่ยากสุดท้าย เรื่องสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แผนที่ อันนี้มันก็ไม่ยากหรอกในแผนที่ทุกอย่างมันจะมี สัญลักษณ์ให้ดูใช่ไหมอย่างเช่นสีล่ะบ่งบอกถึงเรื่องอะไรครับ ได้หลายอย่างเลยแล้วแต่แผนที่กำหนด สมมุติแผนที่ความสูงล่ะ
นี่ครับ
สัญลักษณ์สีอะไรล่ะแทนความสูงล่ะครับเนี่ย
เข้ม
เออสีเข้มคือสีอะไร อย่างเช่นสีอะไรครับ
น้ำตาล
เออสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยแทนความสูงแทนอะไรครับ ยอดเขาแทนภูเขาใช่ไหมครับเนาะเออหรือนอกจากสีเนี่ยมันจะมีแผนที่อีกแบบหนึ่งนะใช้เส้นในการบอกความสูงอะมันเป็นคล้ายๆวงกลมขดๆขดๆกันยาวๆเหมือนเจดีย์นะครับนะ อันก็ใช้ได้เหมือนกันนอกจาก สัญลักษณ์เป็นเส้นแล้วเป็นสีแล้วมีอีกเหรอเป็นรูปภาพได้ไหม อย่างเช่น สัญลักษณ์ โรงพยาบาลนะเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
บวก
ฮะ
บวก
เป็นอะไรนะ บางทีก็เห็นเป็นรูปคล้ายๆกับบวกใช่ไหมหรือบางทีเห็นคล้ายๆกับรูปตัวตัวอะไรภาษาอังกฤษ เออตัวอะไรภาษาอังกฤษอะ เออตัว H ก็มีครับเนาะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างใน Google Google Map มีเพียบเลย เป็นรูปช้อนได้ไหมช้อนส้อมคืออะไร
ร้านอาหาร
เยอะแยะครับเนาะเป็นรูปทางรถไฟแบบไหนอะ
รถไฟ
นี่
เป็นรูปคล้ายรูปรางรถไฟใช่ไหมล่ะแล้วเป็นแม่น้ำอะแบบไหนอะ
ก็เป็นคลื่น
ก็เป็นเส้นใช่ไหมเป็นเส้นน้ำนะครับเนาะเอออันนี้ก็ทบทวนเนาะในเรื่องมาตราส่วนทิศทางแล้วก็สัญลักษณ์ในแผนที่นะครับเนาะอ้าวแต่วันนี้ เรามาเรื่องอื่นละเรามาหน่วยสองละ เรามาเรียนเกี่ยวกับแผนที่ แต่มันต้องหนีแผนที่พ้นหรอกยังไงก็ต้องใช้แผนที่ครับนะครับนะแต่วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องทวีปเลยครับ
ยุโร
ทวีปยุโรปนะครับนะ ช่วงที่แล้วครูเกริ่นไปแล้วว่าจะขึ้นยุโรปใช่ไหมครับนะอ้าวแต่ก่อนจะขึ้นยุโรปนะครับนะครูมีประเทศมีเมืองให้ดูนะครับนะ เราไปเที่ยวยุโรปดีกว่านะครับนะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของทวีปยุโรปทั้งหมดเลยนะครับนะลักษณะทางกายภาพคืออะไรคือสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับนะพื้นที่ต่ำที่สูงมีเป็นป่าเป็นอะไรครับนะทั้งหมดเลยครับเนาะติดกับอะไรบ้างครับเนาะ นะครับมีมหาสมุทรอะไรบ้างที่ติดกับยุโรปนะครับนะนะครับทวีปยุโรปติดกับทวีปอะไรบ้างก็ว่าไปครับนะอ้าว นะครับ วันนี้จะต้องอธิบายลักษณะทางกายภาพได้ครับเนาะผ่านแผนที่เดี๋ยวครูจะมีงานให้ทำครับแผนที่มีแผนที่ให้ เพียงแต่เธอ จะต้อง ใช้แผนที่ในหนังสือเธอเนี่ยเอามาผนวกกันเพื่อทำมาเป็น แผนที่ของครูแต่แผนที่ของครูเนี่ยไม่ใช่แผนที่ธรรมดาครับ เธอจะต้องเขียนระบุประเทศลงไปด้วยเออ นอกจากระบุประเทศไปแล้วปุ๊บ มีมหาสมุทรอะไรบ้างก็เขียนลงไปครับนอกจากนี้แล้วมีการกำหนดสีครับ กำหนดสีเพื่อบ่งบอกความสูงของแต่ละพื้นที่ของแต่ละประเทศเออนะครับนะอย่างเช่นประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยลักษณะประเทศอังกฤษมันเป็นยังไงนะมันที่ต่ำที่สูงนะครับนะเออเดี๋ยวเธอได้ทำแน่ครับเนาะอ่าแต่ก่อนอื่น นะครับนี่ เธอคิดว่านี่มันที่ไหนนะเออ
อังกฤษ อังกฤษ
ฮะ
อังกฤษ
รู้ได้ยังไงอังกฤษมั่วแล้ว
อเมริกา
นาฬิกาครู
ฮะ
อเมริกา
บอกอเมริกาเลยอะ รู้เหรออังกฤษอะ
ไม่ค่ะ
อ่ะเฉลย เฮ้ย
ลอนดอน
รู้เหมือนไปเที่ยวมาก่อนเลยจ๋า
เคยเห็น
โอ้ยหนูดูคลิปเที่ยวบ่อย
อ๋อ โอ้ยเอ้ยได้เรื่องได้เรื่องอ้าวต่อไปครับอันนี้คือกรุงลอนดอนนะครับนะประเทศอังกฤษนะครับอ่ะต่อไป เอามาสิ
สิงคโปร์
เฮ้ยยุโรปนะยุโรปอันนี้ทวีปยุโรปไม่ใช่เอเชียนะสิงคโปร์มาเลเซียอยู่เอเชียครับอันนี้ยุโรปอ่ะ
อังกฤษ สวีเด
อิตาลีสวีเดนอ่ะ
น
ยอมยัง
ปารีสเหรอ
เฮ้ย
นี่เหรอนี่จะดูทำไมอ่ะ
เดาผิดเหรอ เฉลย
เฮ้ยไม่ตอบ
กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ
ปารีส
เอ็มมิวอุ้ยเอ็มมิว
อ่ะดูได้หนังสือดูได้ไม่ใช่ว่าครับไม่ว่าครับดูได้หนังสือไม่ว่าเลยอ่ะต่อไปครับ อ่ะ
อิตาลี
เฮ้ย
อิตาลี
รู้ได้ไงเนี่ยกรุงอะไร
กรุงโรม
เฮ้ย เออกรุงโรมประเทศอิตาลีเฮ้ยรู้ได้ไงจ๋า
โอ้ยหนูก็บอกอยู่
ดูบ่อยเหรอ
ก็หนูดู
คือวันๆไม่ทำอะไรที่อย่างเลยดูแต่อันนี้อย่างเดียวเลย
ไม่ครูเวลาว่างๆทำ
การบ้านไม่ทำเลยว่าเถอะ เวลาว่างไม่ไม่ดูครับอ่าต่อไปครับ
เนี่ยอันเนี้ยอะไร
ดิสนีย์
ฮะ
หอคอย หอคอย
ที่ไหนเอา
โมร็อกโก
กรุงอะไร
กรุงมอสโก
กรุงมอสโกประเทศรัสเซียจริงๆรัสเซียเนี่ยมันเป็นพื้นที่กว้างนะมันมีอาณาเขตติดกับ อยู่อยู่ในมันเกี่ยวเนื่องอยู่ในทวีปยุโรปด้วยนะครับนะแล้วก็ทวีปเอเชียด้วยครับนะเพราะทวีปนี้ประเทศนี้เป็นประเทศที่ใหญ่มากเลยครับนะ อ่าโอเคครับ คำถามชวนคิด อ้าว ถ้าหากนักเรียนจะเลือกไปเที่ยวประเทศในยุโรปได้หนึ่งประเทศนักเรียนจะเลือกไปเที่ยวประเทศใด เพราะเหตุใดอ้าวอันนี้ให้เวลาห้าทีอ่ะ เขียนลงสมุดนะครับ ให้เวลาห้าทีถ้าอยากไปเที่ยวประเทศในทวีปยุโรปนักเรียนอยากไปเที่ยวประเทศอะไร เพราะอะไร เออ เฮ้ยถ้ามีโอกาสไปเที่ยวนี่ไป ไปยากนะใช่ไปง่ายนะไปยุโรปอะบอกให้ กว่าจะเข้าประเทศเราได้ต้องทำวีซ่านะ มีพาสปอร์ตอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องทำวีซ่าครับนะ เออเป็นเหตุผล ส่วนตัวหรือเหตุผลตามหนังสือได้หนูเลยครับได้หมดเลยนะครับเนาะนะครับเออ มาดูกันทีครับว่าแต่ละคนจะเลือกไปที่ไหนบ้างเพราะเหตุผลอะไรครับนะอ้าว
เรา
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ไปตามเปิดไหน
มีเลขสองตัวสองกับเจ็ดเอาเลขสองนะ
โอ้โห
ที่สอง
ยังไม่ได้เขียนเลย
ไก่ครับใช่ไหมอาไก่ไก่เลือกเพศอะไรครับ
สเปนครับ
สเปน เพราะอะไรครับ
ดูลามินยามา
เพราะผมดูลามินยาเมา
คืออะไรอ่ะคืออะไรครับ
พี่
คือนักฟุตบอล
อ๋อนักฟุตบอลใช่ไหม
ยามินยาเมา
ไปดูฟุตบอลที่สเปนใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
เขาเป็นรุ่นพี่เราอะ
ลีกสเปนฟุตบอลชื่อลีกเลยนะ
ครับ
ลีกลาลิก้าสเปนใช่ไหมลีกฟุตบอลใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้นะครับนะ
ไม่รู้ครับ
โดนเนี่ย
เอาจริงๆนะสเปนก็มีนักบอลที่ดังหลายคนเนาะนะครับเนาะนะครับทั้งยุคใหม่ยุคเก่าครับเนาะ
กาวี่อะครูกาวี่
เอา ที่เจ็ด
กาวี่ก็ไป
เจ็ดใครเอ่ย อ่าเจ็ดอ้ามอ้ามเลือกเลยนะครับ
นี่ไปคุณไปฟังเสียง
เยอรมันเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เพราะอยากมาสมชื่อ
เพราะอยากกินขาหมูเยอรมันนี่เหรออยากอะไร
อยากไปมาโรนลโดอยากอยากไป
เพราะอะไรครับ
สเปนดีกว่า
ขนมปังไม่รู้อะ
ทางเยอะได้เป็นฝรั่งเศส
ไปฝรั่งเศส อ้ามเพราะอะไรเอ่ย
เซน เซนอยากไปเยอรมันเพราะอยากมา
เออ
ชีสชีส
เอ้ย พูดถึงเยอรมันก็อากาศดีนะเย็นนะครับนะอากาศเย็นสบายนะแต่ก่อนเยอรมันไง
เดี๋ยว
แต่ก่อนเยอรมันถูกแบ่งเป็นสองนะ เพราะด้วยสงครามนั่นแหละแต่ปัจจุบันนี้มันก็รวมกันแล้วครับนะนะครับไม่มีแต่ก่อนมีกำแพงเบอร์ลินอยู่คอยกั้นนี่อยู่ครับเนาะนะ
ที่ที่แน่ที่มันเป็นอินเดีย
ก็จะไปหาเฮลิ
ครับตอนนี้ก็เป็นเป็นของเยอรมันแล้วครับเนาะ
นี่มาโปรตุเกสมาโปรตุเกส
อ้าวคนต่อไปครับ เจ็ดบวกสองเท่าไหร่นะเก้าเก้า
เฮ้ยปีนี้ตอนนี้แบบโรนัลโด
ที่เก้าครับ
อ้าวโอ้
ที่อะไรครับ
โปรตุเกสครับครู
โปรตุเกสเพราะอะไรครับ
หาโรนัลโด
ฮะ ไปหาโรนัลโดโอ้โห
ไม่ทำไมพี่
เอาฉลามนะครับไปไหน
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเพราะอะไรครับ
เอ็มบัปเป้
เป้ เอ็มบัปเป้เหรอใช่ไหม
ก่อน
ดูเรียนแล้วเต่าอะนะ
นี่
เออวิทย์ไปไหนครับ
โปรตุเกส
โปรตุเกสครับ
โปรตุเกสเพราะ
หาโรนัลโด
ไม่เอาอีกไหม
ไหม
โอ้โหยังเก็บ ไม่ยังไม่ได้เลย
ไหมอะ
ยังไม่ออกเลย ยังว่าง
ห้ามบอกว่าจะไป
ไม่ เดี๋ยวโรนัลโด
ไหมห้ามบอกว่าไปอังกฤษนะแล้วห้ามบอกว่าไปเพราะอะไรห้ามบอกว่ากลับบ้านนี้นะ
หนี
ไปกินไปดูจุดไปเลย
หนี
เออ
อินเดียมึงอะ
เฮ้ยแต่ครูถ้าเป็นครูนะครูจะไปประเทศ
ไปสวิตเซอร์แลนด์
อังกฤษ
ครูจะไป
สเปน
ที่ไหนดีอะ
สเปนอังกฤษโกอังกฤษ สเปน จะไปดู
เป็นครูครูกลับอังกฤษ
เทนนิสไทย
อังกฤษกลับอังกฤษเนี่ยวันเกิดเนี่ย
เออเพราะบ้านเกิดครูอยู่อังกฤษ
นั่นไง ร้อยเอ็ด
อ้าว
L A
เฮ้ยไม่รู้กลับ แอล เอ จริง
กับ L A
L A
แอลเอร้อยเอ็ด
L A ใกล้ใกล้
ร้อยเอ็ดไง
L A
กลับร้อยเอ็ดไงครูเออ
ผมเพิ่งไป L A ไง
อ้าวโอเคครับ
เอาแล้วอะ L A อะ
มอนอน
อ่าทั้งหมดนั่งตรง
ยุค L A
อ่าคราวนี้ ถามก่อนว่ายุโรปเนี่ยที่เธอดูในแผนที่กันเนี่ยมันมียุโรปอะไรบ้างอะมันมีกี่ภูมิภาคอะยุโรปเนี่ยคือทวีปใช่ไหมแล้วหนึ่งทวีปเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ภูมิภาคครับเนี่ย
อยากไปที่ ออสเตรเลียสเต ที่ทำไมรัสเซียคนเยอะจังวะ
เออมีสี่ภูมิภาคมีอะไรบ้างครับหนึ่ง
ใหญ่โลก
ยุโรปเหนือ
ตะวันตก
ตะวันตก ตะวันออกตะวันออก้ใต้
ใต
แสดงเหมือน
แล้วในแต่ละภูมิภาคก็มีกี่จังหวัดอะมีเท่านี้มีกี่ประเทศอะ
ไอ้อะไรที่มันอาบน้ำ
มีเยอะใช่ไหม มีเพียบนะครับนะ
ไอ้ที่มันพร้อมอาบน้ำเขาเลย
อ้าวแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามารู้ลึก รู้เพิ่มเติมนะครับนะเกี่ยวกับทวีปยุโรปเพิ่มเติมครับ
อยากลองอาบน้ำ มันไม่มี
อินเดียไม่ได้อยู่ในยุโรป
อันนี้คือแผนที่อะไรครับ ยุโรปใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับนะใน หนังสือด้วยในแผนที่บนหน้าจอด้วยครับเนาะ
เดี๋ยวกูจะ
ผ่านการทำใบงานนี่ครับ
ไปสเปน
ยุโรป ใบงานนี้ทำไปเพื่ออะไรคือหนึ่งทำให้เธอรู้ว่าในทวีปยุโรปเนี่ยมันมีลักษณะ เป็นอย่างไรบ้างนะเนาะแล้วมันมีประเทศอะไรบ้างแล้วแต่ละประเทศในเนี้ย นะครับนะ มีลักษณะภูมิประเทศอย่างไรบ้างอย่างเช่นที่ต่ำที่สูงโดยครูเนี่ยแผนที่นี้ ครูกำหนดให้ละว่าสีอะไรคือความสูงเท่าไหร่ครับเนาะ โอ้ยโทษทีกับหัว
เนี่ย
เอ๊ะดีให้เลยคุณเลยนะ อ้าว คนอื่นก็ดูไม่ถามเลยเนาะกลับหัวทักเนี่ยไม่ว่าเลยอ้าว คุณครูกำหนดสีมาให้แล้ว นะไก่
ครับ
ว่าสีอะไรคือความสูงเท่าไหร่ฉะนั้นเวลาทำให้เขียนชื่อประเทศไปฉะนั้นเธอใช้แค่แผนที่เดียวเนี่ยในการทำรายงานนี้ไม่ได้ละ เธอต้องใช้แผนที่หนึ่งแผนที่ที่จะบอกประเทศเพื่อเขียนชื่อประเทศลงไปว่ามีอะไรบ้าง สองต้องใช้แผนที่ เกี่ยวกับภูมิประเทศที่มันบอกความสูง นะในการระบายสีตามความสูงนะครับนะว่าที่ไหนประเทศไหนมีลักษณะพื้นที่สูงบ้างที่ต่ำบ้างตามสีครับนะสูงสุดคือสีอะไรเอ่ย
สี
สีน้ำตาลเข้มนะครับนะ
แดง
ต่ำสุดคือสีอะไรครับ
เขียว
ต่ำสุดคือสีอะไร
ฟ้าฟ้า
สีเขียวก็ต่ำนะแต่ถ้าต่ำติดลบไปอีกอะ
ฟ้าฟ้า
ลงไปลงไปน้ำเลยเป็นสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าครับนะถ้าลงไปน้ำน้ำลึกเนี่ยมันบ่งบอกถึงความลึกนะครับคือสีฟ้าหรือสีสีเงินเข้มนะครับนะอันนี้ถ้าน้ำเงินเข้มคือลึกทะเลลึกนะครับนะแต่ถ้าพื้นดินเนี่ยต่ำสุดก็คือสี
เขียว
สีเขียวครับนะเออมันเป็นที่ราบนะครับนะ แต่ถ้าพื้นน้ำลึกสุดก็คือสี สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเข้มๆนะครับนะเออนะครับนะอ้าวตามนี้
เราจะยืน
นะครับแล้ว รอบๆทวีปยุโรป เขียนไว้นะครับว่าติดกับมหาสมุทรอะไรบ้างทั้งทิศเหนือทิศตะวันออกตะวันตกทิศใต้ครับเนาะว่าติดกับมหาสมุทรอะไรบ้างหรือว่าติดกับทวีปอะไรบ้างครับเนาะเราจะเรียนเรียนรู้ทวีปยุโรปไปด้วยกันครับนะอ้าวให้เวลาทำใบงานครับนะ สามสิบนาทีครับ
เนี่ย กลางเลย ลูกมาคนเดียวดีกว่า หาย
ด้านบนเส้นปะด้านบนคือเขียนชื่อแผนที่ครับว่ามันคือแผนที่อะไรครับ ทุกคนดูที่หน้ากระดานครับ ดูใบงานตัวเอง ไหม เส้นปะด้านบนนะครับนะเอาไว้เขียนชื่อแผนที่นะครับนะว่าชื่อแผนที่อะไรครับนะแต่ส่วนด้านล่างเอาไว้เขียนชื่อครับส่วน สัญลักษณ์ที่ให้ไปคือบ่งบอกสีครับเวลาระบายสีให้ระบายสีตามความสูงนี้ครับตรงไหนที่สูงก็ระบายสีเข้มนะครับนะตรงไหน สีน้ำตาลเข้มนะตรงไหนที่ต่ำก็คือสีเขียวครับพื้นดินนะถ้าพื้นทะเลก็คือสีฟ้าอ่อนสีน้ำเงินนะครับนะบ่งบอกถึงความลึกความตื้นทะเลครับอ่ะลงทำครับ แล้วอย่าลืม เขียนบอกลักษณะทางกายภาพด้วยว่าทิศแต่ละทิศติดกับอะไรบ้างครับเนาะ นะครับ ลงทำได้เลยครับ
อันนี้ทะเล ทะเลอีเจียน ทะเลอีเจียน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสสรคำอ่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธวัชชัยแก้วทองดี
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องอยากไปเที่ยวประเทศอะไรในทวีปยุโรปเพราะเหตุใด ประเทศที่จะเลือกจะไปคือประเทศโปแลนด์ค่ะ เพราะอยากไปถ่ายรูป ประเทศที่นักเรียนเลือกอยู่ติดกับประเทศใดบ้าง ทิศเหนือประเทศรัสเซีย ทิศใต้ ประเทศสโลวาเกีย ทิศตะวันออก ประเทศเบลารุส ทิศตะวันตก เยอรมนีค่ะ ลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไร มีภูมิประเทศที่สวยงามหลากหลายตั้งแต่ชายหาดทรายของชายฝั่งทะเลบอลติกทางตอนเหนือไปจนถึงพื้นที่ราบลุ่มทางตอนกลางที่มีเนินเขาสูงไปจนถึงยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ลักษณะภูมิอากาศเป็นอย่างไร มีสภาพอากาศที่แปรปรวนสูงและมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในแต่ละฤดูกาล พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นพืชแบบใด พร้อมยกตัวอย่าง เป็นพืชเกษตร เช่น ข้าวสาลี บัวหิบัวบีทค่ะ ทรัพยากรดินเป็นแบบใด เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์คือดินร่วนที่มีลักษณะร่วนสีดำ
อืม
แม่น้ำหรือแหล่งน้ำสำคัญของประเทศโปแลนด์ แม่น้ำอิสุอิสซูลาค่ะ
ครับ
สัตว์ป่าที่พบในประเทศ หมีป่า หมาป่ายุโรป ควายป่ายุโรป
อืม
แร่ธาตุและพลังงานที่พบในประเทศ ถ่านหินกับเชื้อเพลิงค่ะ ลักษณะเศรษฐกิจและการประกอบอาชีพ คือบริการและอุตสาหกรรมค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ตบมือเพื่อนครับแต่เพิ่งไปขอเพิ่มเติมนิดนึง มันมีอยู่ส่วนหนึ่งอะที่มันยังไม่ถูกต้องอ่ะก็คือเรื่องทิศนะครับนะในแผนที่มันอาจจะไม่บอกทิศใช่ไหมครับเนาะแต่ที่เธอเขียนมาที่เธอดูมาเนี่ยอันนั้นมันเป็นซีกโลกมันอยู่ยุโรปเนี่ยมันอยู่ทางซีกโลกเหนือนะครับนะเราจะดูตรงขอบขอบมันน่ะไม่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงจะสอนอีกทีนึงครับเนาะและอีกทีนึงคือหนูต้องไปทำเพิ่มก็คือ ในหัวข้อที่สามกับสี่นะครับยังไม่ยังไม่ยังไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับนะไปเพิ่มเติมหน่อยลักษณะภูมิอากาศนะครับนะมันจะมีแผนที่ที่แสดงลักษณะภูมิอากาศอยู่นะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วลักษณะอากาศเนี่ยมันจะบ่งบอกไปถึงพืชพันธุ์ธรรมชาติว่าแถวนั้นเนี่ยพืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นยังไงมีป่าอะไรบ้างครับเนาะฉะนั้นเนี่ยไปดูข้อสามข้อสี่อีกทีนึงดีๆนะครับเนาะนะครับแล้วก็ข้อหนึ่งเนาะนะครับโอเคครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเจิงนันทรโชติ วันนี้จะมานำเสนอประเทศฝรั่งเศส
อ่าหนูโชว์ได้ว่าฝรั่งเศสอยู่ไหนชี้ให้ไปดูสิเออ
อืม
ตรงไหนครับที่หนูเลือกมาเออครับ
อยากไปฝรั่งเศสเพราะอยากไปเห็นหอไอเฟล ฝรั่งเศสในทางทิศตะวันออกจะติดกับสวิตเซอร์แลนด์
อ่าชี้ไปด้วยเอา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 แผนที่ขึ้นมาชี้ออกกล้องเลยตรงไหนเออฝรั่งเศสไว้ตรงไหนครับชี้สิเอาให้กล้องเห็นด้วยเออให้กล้องเห็นด้วยเออตรงไหนนะให้ให้กล้องเห็นก่อนชี้เอาให้กล้องเห็นเออชี้เลยยื่นให้กล้องดูยื่นให้กล้องด้วยเออตรงนั้นนะครับนะ
เออ ทิศเหนือจะติดอยู่กับเบลเยียม
ตรงไหนครับเออ
เอ้ย เบลเยียมตรงนี้
เออโอเคครับ
และทิศตะวันตกจะติดกับสเปนและโมนาโก ซึ่งอยู่ตรงนี้
ครับผมอ่าโอเค
แล้วก็ทิศตะวันตกจะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกตรงนี้
อ๋อโอเคครับ
ภูมิประเทศฝรั่งเศสเป็นแบบที่ราบชายฝั่งทะเลที่ราบสูงและที่ราบ
อ่าไหน ให้เขาดูซิว่าที่ราบอยู่ตรงไหนเอ่ยเออมันสีอะไรครับนะ
สีเขียว
ส่วนสีเขียวมันคือที่ราบใช่ไหมครับน้องมันสื่อถึงที่ราบใช่ไหมแล้วก็ติดชายฝั่งทะเลใช่ไหมครับไหนแผนที่โชว์หน่อยสิครับให้กล้องดูซิเออตรงไหนติดทะเลนะ ฝั่งไหนทะเลครับฝั่งนี้อ๋อ
ฝั่งนี้ค่ะ
โอเคครับ
ลักษณะภูมิอากาศอบชื้นไม่มีฤดูแล้ง ฤดูร้อนอากาศอบอุ่น มีฝนตกตลอดปี มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า สิบ องศา ป่าไม้อุดมสมบูรณ์เนื่องจากได้รับปริมาณฝนมาก เป็นป่าเขตอบอุ่นจำพวกป่าไม้ ผลัดใบผสมกับป่าสน ต้นสนในเขตนี้เป็นพวก ไพรและเฟอร์ ป่าผลัดใบเป็นไม้เนื้อแข็งมีค่าทางเศรษฐกิจ เช่น โอ๊ก เมเปิล และเอล์ม ทรัพยากรดินเป็นแบบดินดำหรือดินที่มีความอุดมอุดมสมบูรณ์สูง มีแม่น้ำแซน แม่น้ำการอน และแม่น้ำลัวร์เป็นแม่น้ำสำคัญ มีกระต่ายป่าเป็นสัตว์ที่พบได้ในฝรั่งเศส ยูเรเนียมใช้ เพลิงในโรงงานนิวเคลียร์เป็นส่วนประกอบของอาวุธทางเศรษเอ่อทางการทหาร แร่เหล็กใช้ในอุตสาหกรรม เหล็กกล้า เหล็กแปรรูปเป็นชิ้นส่วนของเครื่องจักรกล เกษตรกรรม มีการเพาะปลูกและการประมง อุตสาหกรรม แร่และพลังงาน ประเทศฝรั่งเศสมีแหล่งผลิตแร่สำคัญอยู่ในแคว้นลอเรน อุตสาหกรรมป่าไม้ในฝรั่งเศส บริมาณ บริเวณลุ่มแม่น้ำ ไลน์ ตอนกลาง ปลูกต้นสน และมีอุตสาหกรรมการบิน อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมเคมี ค่ะ
อ่าโอเค